อันยองสวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะมา วาดรูปกันนะคะ วันนี้เราจะมาวาดรูป วาดรูปพวกตัวการ์ตูนเนี่ย มันเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวการ์ตูน อ่ะ ก็อนิเมะ เป็นตัวการ์ตูนอนิเมะนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งเคยวาดอนิเมะ งั้นมาลองวาดกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะวาด เป็นแบบนี้ แล้วก็ทรงผมก็เหมือนในตอนที่หนึ่งนะคะ ในวาดรูป ชิบิ ตอนที่หนึ่งวาดรูปชิบิ ตอนที่สองอนิเมะ โอเคค่ะ วาดทรงผมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปหูค่ะ แล้วก็เอหน้าผม ก็จะทำเป็น มัดจุกแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปวาดตาค่ะ ค่ะ ต่อไปขนตา อย่าลืมวาด ปากแล้วแบบนี้ค่ะ อ่ะนะคะ เอาละต่อไป คอค่ะ อ่ะ ใกล้เสร็จละ แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไป ก็ ต่อไปมือค่ะ แบบนี้นะคะ ตาครั้งสุดท้ายไม่ท้ายสุด ขาค่ะ จึ๊บ จะเบี้ยวหน่อยนะคะ แต่ ก็ไม่เป็นไรค่ะ จะวาดถุงเท้าก็ได้นะคะ ถ้าอยากวาด นี่ค่ะ โอเค วาดเสร็จแล้วนะคะ ตัวการ์ตูน ตัวการ์ตูนน่ารัก เมียวเมียวเมียว โอเคค่ะ เอาล่ะ จบคลิปกันที่เท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบ โอเค ขอลาไปก่อนนะคะ บาย